การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับพันธมิตร Agoda Air Asia อมรินทร์ทีวี อวิทเทนเซ็นและบัตรเครดิตกรุงศรี เปิดตัวแคมเปญสุขทันทีที่เที่ยวเมืองรอง มอบสิทธิประโยชน์เสิร์ฟความสุขแก่นักท่องเที่ยว ตลอด Customer Journey ผ่านกิจกรรมการตลาดและประชาสัมพันธ์ เพื่อกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวเมืองรองตลอดทั้งปี หวังปั๊มรายได้ท่องเที่ยวสะพัดไม่น้อยกว่า สามจุดสองสี่ แสนล้านบาท โดยมีนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นายณัฐพลเลิศไพวันผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายความร่วมมือด้านยุทธศาสตร์ Agoda นางสาวเบนศรีเจริญชัย ผู้จัดการฝ่ายการตลาดสายการบินไทยแอร์เอเชีย นางสาวธนสรจีรายุวัฒนา รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทอมรินทร์เทเลวิชั่นจำกัด นายทัพดิษฐ์ไทยอารี ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทไทยอินเตอร์เนชั่นแนลเรนอาคาจำกัด นางสาวกนกพรปรัชญาเศรษฐ์ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดและการขายเทนเซ็นต์ประเทศไทย และนายชัยพลกฤษยาวานิชผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายการตลาดบริษัทบัตรกรุงศรีอยุธยาจำกัด ร่วมแถลงข่าวณอาคารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานใหญ่
ค่ะในส่วนของแคมเปญนะคะสุขทันทีที่เที่ยวเมืองรองเนี่ยในปีนี้ถือว่าเป็นการรวมตัวครั้งใหญ่มากๆนะคะในส่วนของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะเรามีพันธมิตรนะคะทั้งอมรินทร์ทีวีนะคะทั้งเอวิสนะคะทั้ง Agoda นะคะแล้วก็ในส่วนของพันธมิตร partner อีกนะคะในส่วนของ วี ที วี นะคะสนุกนะคะแล้วก็อีกหลายๆท่านบัตรกรุงศรีนะคะสิ่งที่พิเศษมากๆก็คือว่าในส่วนของการที่เราจะเชิญชวนคนเที่ยวเมืองรองเนี่ยเราได้มีการตอบสนองในเรื่องของการนำเอกลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีสินค้าต่างๆนะคะในส่วนของสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์เอามาเป็นจุดขายให้ขายในประเทศและก็ขายในในสู่ของจังหวัดในเมืองรองดังนั้นเองเนี่ยในปีนี้นะคะทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ต้องขอขอบคุณนะคะหน่วยงานพันธมิตรที่จะช่วยกันในการโปรโมทเมืองรองในการให้โปรโมชั่นแพ็กเกจพิเศษต่างๆและก็ตอบสนองในส่วนของนโยบายของทางรัฐบาลนะคะในการที่จะชูทั้งเมืองหลักและเมืองรองให้กลายเป็นให้ประเทศไทยกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวที่เป็นหับของประเทศในภาคพื้นเอเชียนะคะแล้วก็ในในส่วนของโลกด้วยเช่นเดียวกันและที่สำคัญนะคะสำหรับการร่วมมือกันของพันธมิตรในในปีนี้เองเนี่ยเราก็ตั้งเป้านะคะว่าในส่วนของการขับเคลื่อนในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยเราก็ตั้งเป้าไว้ค่อนข้างที่จะสูงมากนะคะในส่วนของการเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเนี่ยในปีนี้เองนะคะเราก็คิดว่าการเดินทางท่องเที่ยวในส่วนของการเดินทางท่องเที่ยวเข้าสู่เมืองรองเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสิบล้านคนครั้งซึ่งก็ตีเป็นประมาณการ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนการเดินทางท่องเที่ยวของคนในประเทศสำหรับรายได้เองเนี่ยนะคะรายได้เนี่ยเราก็ถือว่าเราต้องขยับตัวรายได้ในการที่จะส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวเข้าสู่เมืองรองเนี่ยจากประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้นไปแตะที่ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยรายได้ในส่วนของการท่องเที่ยวเมืองรองในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี้ยนะคะเราก็ตั้งเป้าหมายไว้ที่ สามแสน สองหมื่นสี่พัน ล้าน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องขอความร่วมมือนะคะ ในส่วนของคนไทยในการที่เดินทางท่องเที่ยวและช่วยกันกระจายนะคะ ในส่วนของสิ่งที่เกิดความสวยงามในเมืองรอง แล้วก็ที่สำคัญค่ะ พันธมิตร partner ในทุกๆคนนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลย และอีกหนึ่งส่วนนะคะ ที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ให้ความสำคัญก็คือว่าในการเดินทางท่องเที่ยวเมืองรองเนี่ยหนึ่งสิ่งที่เราต้องการที่จะนำเสนอแล้วก็ขับเคลื่อนก็คือในเรื่องของความยั่งยืนของการท่องเที่ยว ดังนั้นเนี่ยใน partner partner ต่างๆ แล้วก็ในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเอง เราได้มีการสอดแทรกในส่วนของการที่จะสร้างการรับรู้ในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบ ดังนั้นเราก็จะได้เห็นนะคะ ในเรื่องของ Sustainable Tourism at เมืองรองในที่ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น ก็ขอเชิญชวนนะคะ พี่น้องชาวไทยนะคะ และชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทย ออกเดินทางสัมผัสการท่องเที่ยวเมืองรองได้แบบ สามร้อยหกสิบห้า วันมหัศจรรย์ท่องเที่ยวที่เมืองรอง สุขทันทีที่เมืองรองค่ะ ผู้ประกอบการและพันธมิตรนะคะ ก็จะมีการให้ส่วนลดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสายการบินเองเนี่ยนะคะ Air Asia ก็ให้ส่วนลดนะคะ ในส่วนของ Avis เองเนี่ยก็ให้ราคาพิเศษสำหรับผู้ที่เดินทางแบบเช่ารถเองนะคะ Agoda ก็จะมีส่วนของแพ็กเกจท่องเที่ยวในราคาพิเศษ หรือแม้แต่กระทั่งในส่วนของอมรินทร์ทีวี แม้จะไม่ได้ให้ส่วนลด แต่ก็มีการให้ส่วนลดในส่วนของ Big C ซึ่งก็ถือว่าเป็นสาขาหนึ่งของอมรินทร์ทีวี แต่ได้มีการประชาสัมพันธ์ในส่วนของการเดินทางในแหล่งท่องเที่ยวที่เป็น location ต่างๆ หรือแม้แต่กระทั่ง Tencent เองนะคะ มี วี ที วี มีสนุก ก็จะมีการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ แล้วก็น้องๆที่อยู่ในในเครือข่ายของอมรินทร์ทีวีนะคะ ก็จะมีการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวในเมืองรองเช่นเดียวกันนะคะค่ะคาดการณ์ตัวเลขของสงกรานต์นะคะ เราก็ได้มีการเปิดตัวเรื่องของมหาสงกรานต์นะคะ World Water Festival ไปแล้ว ในวันนี้เองเนี่ยนะคะ สงกรานต์เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่เฉพาะในกรุงเทพ เราจะมีการจัดงานสงกรานต์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ได้มีการประเมินนะคะ เพราะว่าทุกจังหวัดเนี่ยก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในการที่จะจัดใหญ่ในงานเทศกาลสงกรานต์ และที่สำคัญก็คือ content creator ต่างๆ ยูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ยก็มีการเตรียมความพร้อมแล้วนะคะ ในการที่จะลงในพื้นที่ต่างๆ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของการประเมินรายได้ เราดูในส่วนของการประเมินรายได้ในช่วงวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบหก เมษายนที่จะเกิดขึ้นนะคะ เป็นวันหยุดยาวเนี่ยก็จะมีการเดินทางท่องเที่ยวก่อให้เกิดรายได้เนี่ยประมาณ สองหมื่นสี่พัน ล้านขึ้นไปนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะเป็นในส่วนของคนไทยที่เดินทางท่องเที่ยวประมาณสัก สี่ล้านสองแสนคนครั้งนะคะ ชาวต่างชาติเนี่ยประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่น คนขึ้นไปนะคะ แต่ในส่วนของการจัดงานที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งถือว่าเป็นการจัดงานใหญ่ทั่วทั้งกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บริเวณท้องสนามหลวงเองเนี่ยเราก็คาดว่าจะมีเงินรายได้เม็ดเงินที่สะพัดอยู่ในช่วงที่กรุงเทพเนี่ยประมาณวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เนี่ยประมาณ สามพันสองร้อย ล้านบาทนะคะ แล้วก็จะมีคนเข้าร่วมกิจกรรมงานมหาสงกรานต์ที่กรุงเทพเนี่ยไม่ต่ำกว่า หกแสน คนค่ะ